สวัสดีช่วงเย็นๆเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 18:50 น.นะฮะ ก็คือ เวลานี้นะครับก็พระอาทิตย์นะฮะเริ่มลับฟ้าไปแล้วนะครับ ด้านโน้นนะฮะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินไปแล้วนะครับ เห็นแต่แสงนะฮะ วันนี้นะครับมีฝนประปรายนะฮะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้นี่เป็นตลิ่งข้างล่างนะทุกคน นะครับ น้ำก็ไหลเอื่อยนะฮะ น้ำก็ไหลเอื่อยไม่เชิงแบบจะแรงมากนะครับ ก็แบบ เอื่อยๆนะฮะ นี่นะครับระดับน้ำ ก็มี แบบคนมานั่งตกปลาอยู่แถว ริมตลิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เหมือนแบบ เป็นกิจวัตรของคนแถวนี้ไปแล้วนะครับ บางคนเขาก็แบบมานั่งสังสรรค์มานั่งแบบ ชิลๆนะฮะ ใต้สะพานแถวใต้สะพานแล้วก็ นั่งตกปลาอะไรอย่างเงี้ยกันนะฮะ ผมอยากเดินลงไปดูตรงใต้สะพานจังเลยอะแต่ มันลงทางไหนไม่รู้อะ อ๋อผมดูแล้วรู้แล้ว ว่ามันลงทางไหน ทุกคน ผมรู้แล้วว่ามันลงทางไหน แต่เขาจะให้ลงหรือเปล่าวะ มันลงตรงตลาดนั่นเองนะลงตรงนั้นนะทุกคน เนี่ยลงตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะ เดินลงไปดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปดู นะฮะระดับน้ำ โอ้ก็เรือคายักนะฮะเต็มเลย เห็นด้วยสายตานะฮะ อากาศที่เชียงใหม่ช่วงนี้เริ่มเย็นๆลงนะฮะทุกคน ผมไม่รู้ภาคอื่นเป็นไหมนะฮะ แต่เชียงใหม่ตอนนี้นะ จะช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยก็ประมาณแบบ 26-27 องศาแล้วนะครับ 26-27 องศาแล้วนะฮะ ถ้าช่วงประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปข้างล่างดีกว่า เดินลงไปตรงนั้นนะเหมือนมันจะเป็นทางสาธารณะ เดี๋ยวเดินลงไปดู อ้าว นะครับ เนี่ยเห็นคนเขานั่งตกปลาอยู่ใต้แบบริมตลิ่งอะไรอย่างเงี้ยเพียบเลย นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับมาแบ่งปันให้เห็นนะฮะ มาแบ่งปันให้เห็นบรรยากาศยามเย็นนะครับทางเดินไปตลาดนะฮะ นะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินเข้าตลาดนะฮะ เนี่ย เป็นทางเดินเข้าตลาดตรงนี้ตลาดตรงนี้นะฮะก็คือเป็น ชื่อของเขาคือเป็นตลาดบ้านท่อนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะหาทางลงก่อนว่ามันลงสะพานตรงไหน น่าจะเลยตรงนี้ไปนะครับ อ๋อนี่ไง อ๋อเดินลงไปได้นี่ไงฮะ จุดที่คนลงมาลอยกระทงเดิน ลงมาลอยกระทงอะไรตรงนี้ก็คงจะตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเดินเลี่ยงมาตรงนี้ดีกว่า อ๋อ นี่นะครับก็คือบริเวณใต้สะพานแล้วนะทุกคน เนี่ยก็มีรถจอดรถอะไรแล้วนะฮะ ครับ ก็คือใต้สะพานแล้วนะฮะ ด้านโน้นก็คือผมเดินมาครับ ก็มีคุณลุงนอน นั่งเปล ตกปลาอยู่นะครับ แล้วก็มี พวกซากอะไรต่างๆนะที่มองเห็นจากข้างบนนะครับ นี่คือใต้สะพาน ระดับน้ำนะก็ลงนะครับ นี่ครับก็มีเรือเหมือนเรือดัดแปลงปะเอาถัง มาดัดแปลง เขาก็นั่งตกปลากันตรงเนี้ยฮะ บรรยากาศชิลๆนะครับตอนเย็นนะฮะ วันนี้ร้านอาหารร้านนี้ไม่เปิดนะครับ โอ้มีที่จอดรถมีอะไรด้วยนะครับด้านนี้นะครับ ไม่น่ากลัวเหมือนด้านนั้นนะครับด้านนั้นแบบ เหมือน แบบกลัวสิ่งแบบกลัวพวกสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยพวกกลัวพวกงูเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ด้านนี้ไม่น่ากลัวนะครับด้านตลาดเนี่ยนะฮะ ก็มา พามาดูบรรยากาศใต้สะพานกันนะครับวันนี้ ปกติแล้วดูบนสะพานนะฮะ นี่นะครับ ถ่ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะฮะ ตรงนี้ สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะที่พิกัดตลาดบ้านท่อนะครับ มาถ่ายจากมุมข้างล่างให้เห็นนะวันนี้ นี่ ครับผม โอเคนะครับ ก็พามาให้เห็นบรรยากาศใต้สะพานนะฮะวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจบไปด้วยบรรยากาศของใต้สะพานนะฮะก็เป็นบรรยากาศชิลๆนะครับ นี่เลย นะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ